สวัสดีชาวเกมเมอร์ที่หลงรักเกม RPG ทุกท่าน อีกไม่กี่เดือนข้างหน้า ซีรีส์ที่ยิ่งใหญ่อย่าง Dragon Quest ภาค 1 และภาค 2 ก็จะกลับมาในกราฟิกแบบ HD 2D ให้เราได้เล่นกันแล้ว ดังนั้นเพื่อเป็นการโหมโรงก่อนที่เกมจะวางจำหน่าย วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับปฐมบทของตำนานอย่าง Dragon Quest 1 กัน ย้อนกลับไปเมื่อเกือบ 40 ปีที่แล้ว หรือในวันที่ 27 พฤษภาคม ปีคศ 1986 Dragon Quest ภาคแรกได้ออกวางจำหน่ายลงให้กับเครื่อง Famicom หากพูดถึงเกมที่ได้รับความนิยมในขณะนั้น ส่วนใหญ่มักจะเป็นเกมแนวแอคชั่น ซึ่งจะมีเกมอย่างเช่น Mario ที่ถือเป็นเรือธงของเกมในสมัยนั้น เกม RPG แบบที่เรารู้จักกันแทบไม่เป็นที่รู้จักเลย แต่จากกระแสความดังของ Dragon Quest ภาคแรกนี้ ได้ทำให้วงการเกมของประเทศญี่ปุ่น เปลี่ยนแปลงไปตลอดกาล เพราะหลังจากนั้นก็มีเกม RPG ถูกผลิตออกมาตาม Dragon Quest อีกมากมาย จนทำให้เกม RPG กลายเป็นเกมอีก channel หนึ่งที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากจวบจนถึงปัจจุบัน Dragon Quest 1 มีเนื้อเรื่องที่สุดแสนจะคลาสสิก ตามสู่สำเร็จ มีผู้กล้าเจ้าหญิงและตัวร้าย
ณดินแดนอาเลฟกันที่อุดมสมบูรณ์และงดงาม แต่เมื่อในครั้งอดีต แผ่นดินนี้เคยตกอยู่ภายใต้เงื้อมมือของราชาปีศาจและปกคลุมไปด้วยความมืดมิด แต่แล้วราชาปีศาจตนนั้นก็ได้ถูกกำจัดลงโดยโรโตะผู้กล้าในตำนาน เหล่าบรรดาปีศาจถูกผนึกไว้โดยลูกแก้วแห่งแสง และนับแต่นั้นมาความผาสุกก็บังเกิดขึ้นในดินแดนอาเลฟกันเรื่อยมา
แต่เมื่อคืนวันผันผ่าน ความชั่วร้ายที่แอบซ่อนอยู่ ก็ค่อยๆ คลืบคลานกลับมาอีกครั้ง ในรัชสมัยของกษัตริย์ลาลุสที่ 16 แห่งลาดาตอม ในที่สุดความชั่วร้ายก็เผยตัวออกมา มันมีชื่อว่าริวโอ หรือราชามังกร ริวโอได้แย่งชิงลูกแก้วแห่งแสง และลักพาตัวเจ้าหญิงโรล่าไปจากปราสาท แม้ว่าจะมีฐานกล้าบางคนที่ลุกขึ้นต่อกรกับราชามังกร แต่ก็ไม่มีผู้ใดรอดชีวิตกลับมาได้แม้แต่คนเดียว
แต่แม้ในยามวิกฤตก็ยังไม่สิ้นแสงแห่งความหวัง ยังมีคำพยากรณ์หนึ่ง ได้กล่าวถึงการมาของผู้กล้า ผู้สืบสายเลือดโรโตะในตำนาน ผู้ที่จะปรากฏตัวขึ้นเพื่อพิชิตความชั่วร้าย และแล้ววันหนึ่งคำพยากรณ์ก็เป็นจริง ผู้กล้าได้ปรากฏตัวขึ้นต่อหน้าพระราชา และรับอาสาจะไปช่วยเจ้าหญิงโรล่า และทวงสันติสุขกลับคืนมา
นี่คือฉากเปิดม่านการผจญภัยของผู้กล้าพระเอกของเรา ผู้กล้าจะต้องเดินทางฝ่าพยันอันตรายมากมาย ทั้งขึ้นเขาลงห้วยเข้าป่าฝ่าดง เพื่อหาเบาะแสและรวบรวมไอเทมที่จำเป็นสำหรับการเดินทางไปช่วยเจ้าหญิง และในที่สุดผู้กล้าก็ตามเบาะแสจนมาถึงถ้ำในหนองน้ำ เจ้าหญิงถูกพาตัวมากักขังอยู่ในถ้ำแห่งนี้ แม้จะดูเหมือนว่าเจ้าหญิงจะอยู่แค่เอื้อมมือ แต่มันก็ไม่ได้ง่ายดายแบบนั้น เพราะที่นี่มีเจ้ามังกรร้ายคอยเฝ้าจับตาอยู่ไม่ห่าง แต่แม้จะยากลำบากเพียงใดผู้กล้าของเราก็สามารถเอาชนะ และช่วยเจ้าหญิงออกมาได้สำเร็จ ผมว่าหลาย ๆ คนน่าจะประทับใจกับฉากนี้ เพราะทางผู้พัฒนาเขาใส่ใจรายละเอียดเล็ก ๆ น้อย ๆ โดยใส่กิมมิคให้ผู้กล้าอุ้มเจ้าหญิงมาส่งถึงปราสาทราดตอมเลยทีเดียว แต่อย่าเพิ่งดีใจไป เพราะการเดินทางยังไม่จบ และบททดสอบสุดท้ายยังรออยู่ ในส่วนที่ลึกที่สุดของปราสาทราชามังกร ในที่สุดการเผชิญหน้าระหว่างผู้กล้ากับราชามังกรผู้ชั่วร้ายก็มาถึง ถ้าเจ้ามาเป็นพวกของข้า ข้าจะยกโลกนี้ให้เจ้าครึ่งหนึ่ง ราชามังกรกล่าว สำหรับผมบทพูดนี้สร้างความ epic เอาไว้ พอๆกับตอนที่ดาร์ธเวเดอร์บอกกับลุคสกายวอล์กเกอร์ว่าข้าคือพ่อของเจ้าเลยทีเดียว
I am your father. No. No. That's not true. That's impossible!
เจ้าราชามังกรช่างเจ้าเล่ห์เพทุบาย และคำเชื้อเชิญของมันก็น่าเย้ายวนใจเป็นอย่างยิ่ง แต่ผู้กล้าของเราก็ไม่ตกหลุมพรางของมัน และหลังจากการต่อสู้อันดุเดือด ในที่สุดผู้กล้าก็ปราบราชามังกรได้สำเร็จ หลังจากการเดินทางอันยาวนานได้จบลง ผู้กล้าได้เดินทางกลับมาที่ปราสาทราดาตอม โดยความรู้สึกขอบคุณที่ผู้กล้าได้ช่วยโลกเอาไว้ ราชาถึงกับออกปากว่าจะยกราชบัลลังก์ให้ผู้กล้าเป็นราชาองค์ต่อไป แต่มีหรือที่ผู้กล้าของเราจะตอบตกลง ผู้กล้าได้ปฏิเสธพระราชา และพูดทิ้งท้ายด้วยประโยคเท่ๆว่า ถ้าจะต้องปกครองประเทศแล้วก็ข้าขอออกตามหามันด้วยตัวเองดีกว่า และผู้กล้าก็ทิ้งปราสาทดาดาตอมไว้เบื้องหลังและออกเดินทางต่อไป โดยมีเจ้าหญิงโรล่าติดตามไปด้วย
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเนื้อเรื่องของ Dragon Quest 1 ก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าภาค HD 2D ที่จะวางจำหน่ายในเดือนตุลาคมที่จะถึงนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงหรือเพิ่มเติมเนื้อเรื่องอะไรใหม่ๆเข้ามาบ้าง ตอนนี้สำหรับคอเกม RPG อย่างเรา ก็คงได้แต่รอดูว่าตำนานบทเก่าในกราฟิกใหม่นี้จะดำเนินต่อไปอย่างไร สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ